แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่า
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชบอกก่อนเลยว่าเขากลับเข้าครัวแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้ววันนี้จะมาทำเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้น
เออ
ที่แบบว่าหน้าตามันน่ากินมาก แล้วก็เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย
โอ้โหรวมถึงตอนนี้ครับพี่ฝนอากาศร้อนไหม
ร้อนดิจ๊ะ
ร้อนแบบนี้ครับวันนี้เจซ่าเขาจะพาเราไปทานขนมแล้วก็เครื่องดื่มคลายร้อนกันหน่อยที่สำคัญแคลอรี่ต่ำด้วยอร่อยแน่นอนจ้า
อุ้ยส่วนใครที่ชอบจัดบ้านแต่งสวนนะคะ ห้ามพลาดงานนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าเขาจะมีไอเดียใหม่ๆ รวมถึงมีการเปิดโซนใหม่ด้วย ถ้าอย่างนั้นไปแซบกันเลยค่ะ
โอ้โห
ไทยแซ่บ
ไปช็อปกันแบบจัดเต็มทั้งสินค้าบริการพร้อมกับกิจกรรมเพื่อการเล่นเรียนรู้ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Select 2024 ในคอนเซปต์ Signature Blend จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ที่ชวนทุกคนมาอัปเดตเทรนด์ดีไซน์ และวัสดุทันสมัย รวบรวมไว้ให้ครบจบในงานเดียว เพื่อสร้างสรรค์บ้านและสวนให้เป็นตัวตนของคุณได้อย่างไม่เหมือนใคร และภายในงานยังมีโซนใหม่ที่เอาใจคนรักสัตว์ กับโซนบ้านและสวน Pet Fest 2024 อีกด้วย จะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปช็อปพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสมัชชาวิราพรรองบรรณาธิการอำนวยการบ้านและสวนสวัสดีครับพี่ออยคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคัรั
บ
ะพี่อ้อยค่ะคอนเซปต์ของการจัดงานครั้งนี้คืออะไรคะพี่
บ ครับ อ๋อ ก็คือการผสมผสานไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นลักษณะเฉพาะตัวที่แต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกได้ แล้วก็เอามาใช้ในบ้านของเราได้ครับประมาณนั้น
อ๋อก็คือตกแต่งในสไตล์ที่เป็นตัวเราด้วย
อืม
ใช่ครับ แต่ว่ามีเรียกว่ามีความชอบหลากหลายก็ได้ สามารถนำมารวมกันได้
อ๋อ นี
อ๋
่
อนี่ถือเป็นไฮไลท์
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหมครับแล้วยังมีโซนกี่โซนทั้งหมดครับ
คงมีหลายโซนเลยครับ เรียกว่า
อืม
มีเอาเรื่องของโซนใหม่ๆก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืมครับ
โซนที่เป็นEditor Choice ก็คือเรื่องของการที่บรรณาธิการแต่ละท่านนะครับเลือกสินค้าที่อยู่ในบูธแสดงงานของเราเนี่ยของลูกค้าเราเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ
มาจัดเป็นไอเดีย 4 ไอเดียด้วยกัน อย่างตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับก็คือเรื่องของการ
อืม
ใช้ไอเดียรีไซเคิลนะครับเข้ามา
อ๋
เออ
ในการตกแต่งก็อย่างวัสดุตัวนั้นเป็นพลาสติกรีไซเคิลแล้วก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับยังมีโซน
อ
well-being นะครับเป็นเรื่องของสุขภาวะที่ดีนะครับ work life balance แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือเรื่องของไอเดียการที่เอาธรรมชาติเข้ามาตกแต่งร่วมกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราด้วยครับ
อืม
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไงในการเอาต้นไม้จริงๆอะเข้ามาอยู่ในบ้านเรา
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ครับบางทีก็มีการผสมผสานเฟอร์นิเจอร์ outdoor อยู่ในบ้านเราหรือการที่เราไปใช้พื้นที่ พักผ่อนหย่อนใจในสวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอันนี้คือ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เราสามารถเดินไปดูรวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะแนะนำอีกโซนนะครับเป็นโซนปรึกษาหารือนะครับเป็นในโซนด้านหน้าเหมือนกันนะครับอันนี้โซนนี้เรียกว่าเป็นโซนที่รวมบรรณาธิการหลายๆคนของเรารวมอยู่ในโซนนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีการเปิดตัวหนังสือใหม่ของเราด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ใช่มีอยู่ทั้งหมด5เล่มนะครับในงานนี้หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในนั้นคือดอกไม้เมืองร้อนนะครับและยังมี
อ๋อ
Steel House บ้านโครงสร้างเหล็กนะครับ
ค่ะ
คู่มือเหมือนการช่างประจำบ้านที่สามารถใครอยากจะซ่อมแซมอะไรในบ้านเนี่ย
อืม
เออ
ซื้อเล่มนี้ไว้นะครับเอามาดูได้
นี่
อ๋อ
เลยแล้วก็จะมีในส่วนของดอกไม้กินได้
เออ ค่ะ
ยังไงครับอันนี้
ดอกไม้กินได้นี่กำลังฮิตเลยครับประมาณนั้นก็คือ
เอามาตกแต่งแล้วสามารถกินได้จริงๆไง
ใช่อย่างในคาเฟ่หรือว่าในร้านอาหารที่มี
ค่ะ
ดอกไม้วางอยู่เนี่ยบางอันเนี่ยบางดอกเนี่ยสามารถเอามาทานได้นะครับเราก็
อื
อืม
ม
มีรสชาติเฉพาะด้วยแล้วก็
ค่ะ
บางครั้งทำเป็นแล้วทำเป็นรายได้ให้เราด้วยได้ด้วยนะครับแล้วก็
เพราะปลูกขายได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีเรื่องของ small hotel ของ
โอ้โฮ
room นะครับ
อ๋อ
ครับ
เล่มนั้นนะครับเป็นพูดถึงเรื่องการทำโรงแรมขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
อื
อ๋อเพราะว่าเผื่อบางคนสนใจอยากจะทำโรงแรมขนาดเล็กแต่ว่าเราอาจจะไม่มีความรู้มาลอง
ม อืม
ไปดูไอเดียตรงนี้ได้ใช่ครับ
ที่งานได้
โอ้โฮนี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับรวมถึงมีโซนไฮไลต์อะไรอีกไหมครับ
นี่
โอ้เยอะอีก
เพิ่มเติมเลย
มากเลยครับก็จะมีในโซนของ room เมื่อกี้ที่พูดไปจะมีโซนข้างในที่เป็นโซนเหมือน book cafe นะครับขนาดใหญ่ซึ่งจะมี
อืม
book cafe แล้วจะมีโซนที่เป็นพื้นที่สัมมนาด้วยนะครับแล้วก็
อา
อ๋อ
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สัมมนาอีกส่วนหนึ่งที่เราเพิ่มเติมปีนี้เราขยายเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งคือการสัมมนาเป็นฟรีนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การลงทุนอสังหาริมทรัพย์เป็นจนวิกฤตหรือโอกาสในช่วงนี้นะครับที่มีอสังหาริมทรัพย์ให้เราเลือกแล้วก็สามารถ
อ๋อ
renovate บ้านเก่าเนี่ยมาสร้างรายได้ด้วยนะครับ
โอ
โอ้แสดง้ว่าเป็นการแนะนำให้สำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องการอยากจะมีอสังหาริมทรัพย์จะอยู่เองหรือจะทำการลงทุนสามารถที่จะมาศึกษาตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เน้นว่าการลงทุนเลยนะครับ
อ
อ๋อเน้นเรื่องการลงทุน
ลงทุน
ืม
เลย
เลยนะครับว่าเรื่องของแต่การเลือกทำเลจนไปถึงเรื่องการประเมินราคาบางส่วนนะครับอันนี้เราเชิญวิทยากรชื่อดังมาสัมมนากันนี้ด้วยเลยแต่ว่าขอให้นิดนึงคือเข้าไปใน
อืม
Facebook ของบ้านและสวนไปลงทะเบียนก่อนนะครับ
ครับ อืม
ต้องลงทะเบียน
เพราะว่ามีจำนวนจำกัด
อ๋อ
จะมีอยู่2วันนะครับวัน
ค่ะ
อืม
ที่24แล้วก็วันที่ 30นะครับ
อ๋อ
บอกก่อนนะปกติแล้วการสัมมนาเนี่ยต้องเสียตังค์เข้าไปนั่งฟังนะแต่นี่คือฟรีแต่ขอแค่ลงทะเบียนมาก่อน
ครับ ฟรี ใช่ครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากครับ
อ๋อ แล้วโซนที่เป็นอันนี้สนใจมากค่ะโซนของน้องๆขนฟู
อื
เป็นไงบ้างคะพี่ออย
ม
มาในธีมน่ารักมากเลยครับ
อืม
Aloha Pet Festival นะครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮทำไมเป็นธีมนี้ครับ
Aloha นี่ก็นะฮะ
แต่งตัวกันจัดจ้านแน่นอน
ใช่ครับเป็นบรรยากาศแบบทะเลทะเลมี
เออ
เออ
บรรยากาศแบบครึกครื้นนิดนึงนะครับจะมีในส่วนของกิจกรรมก็คือมี
ค่ะ
Pet Parade
อืม
นะครับก็คือ
ยังไงครับอันนี้
เราจะเชิญนะครับกลุ่มก้อนแก๊ง community ใช่ครับ
เซเลบไหมคะ
อืม
มาเดินเป็น Pet Parade สมมติอาทิเช่นวันนี้มีหมาในกลุ่มหมาพันธุ์ใหญ่นะอะไรเงี้ยมาเดินอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ
อ๋อซึ่งเป็นอาสาสืมัครเหรอครับหรือว่าเป็น
ม
เป็นที่เราเชิญมา
อ๋อให้เราเชิญมาโอ
ใช่ครับแล้วก็
้
อาจจะมีในส่วนของ มุมถ่ายรูปด้วยนะครับมุมถ่าย
มีเออครับ
อืม
รูปให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปถ่ายรูปในมุมนั้นน่ารักน่ารักน่ารักในบรรยากาศแบบอโลฮาอย่างที่ว่า
แสดงว่าปีนี้เราสามารถพาน้องหมามาได้ในงานนี้
ใช่ครับแล้วก็จะมี Pet Modeling นะครับใครอยากจะ
อืม
เป็นดันเป็น
ดันเข้าวงการ
มาคุยกับเราได้นะครับเราจะมีเหมือนเอเจนซี่หมาเล็กหมาแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ้าว
เฮ้ย
คือผลักดันได้ด้วยครับ
งั้นผมดันตัวเองเข้าไปได้ไหมครับผมเห่าได้นะครับ
เรียกว่าขอเป็นน้องๆดีกว่าครับ
อ๋อเป็น <laughs>
ต้องถามก่อนว่าเอเจนซี่เขาเอาหรือเปล่า
เออแต่เขาจะน่าจะไม่เอาด้วย
ไม่เอานะ
ฮะ
นะครับ
พี่ว่าอะนอกจากโซนน้องหมาน้องแมวแล้วมีโซนของเด็กด้วยใช่ไหมคะ
หยอกๆอืม
โซนของเด็กด้วยใช่
ค่ะ
ยังไงครับ
ครับโซนของเด็กก็เป็นปีที่เราจัดโซนอมรินทร์ Baby and Kids เนี่ย
อืม
อืม
ร่วมกับบ้านเล่นสวนแฟร์ตลอดอย่างทั้งปีเลยทั้ง9วันเลย
อ๋
นะครับก็
ค่ะ
อ
สามารถไปเดินด้วยกันได้นะครับนี่บรรยากาศนี้จำลองมาเป็นดอกไม้ดอกไม้อันนี้คือจำลองมาจากในโซนของอมรินทร์ Baby and Kids
อ๋อของ
นะครับ
อ๋อ
น้องๆก็จะมีแบบดอกไม้สวยๆแบบนี้ด้วย
ใช่น่ารักน่ารักอย่างนี้ประมาณนั้นแล้วก็มีกิจกรรมที่มันเชื่อมต่อกันได้นะครับใครสนใจ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งลืมไปนะครับมี
อืม
Garden and Farm ด้วยบ้านและสวน Garden and Farm ถ้าใครสนใจก็คือเรื่องของ
อ๋อ
Farming การปลูกผักการ
ครับ
สร้างอาหารอย่างยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
มีโซนนี้ด้วยมีมาดูผีเสื้อกัน
อ๋อ
นะครับมีในโซนที่เป็นเรื่องของน้ำผึ้งกว่า200ชนิดนะครับของเมืองไทยนะครับที่มีกลุ่มที่เขาสะสมอยู่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ
โอ้โฮ
บุฟเฟ่วัสดุปลูกนะครับใค
บุฟเฟต์วัสดุปลูกคือไงครับ
รอยากสนใจเรื่องวัสดุปลูกคือต้นไม้เนี่ยจะดีด้วยต้องส่วนหนึ่งต้องเรื่องของตัววัสดุปลูกใช่ไหมครับอันนี้
ใช
อืม
่
เราจะมาคุยกันเรื่องดินเรื่องของการปรุงดินยังไงให้ดีด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้โฮให้ความรู้เรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเริ่มจากดินมีต้นไม้มีแมลงมีคนมีสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็สุดท้ายต้นไม้ใหญ่ก็ร่วงหล่นเป็นดินก็จะสร้างเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็น
เนี่ย
โอ้โฮ
วงจร
คือจริงๆพาเด็กๆไปด้วยก็ได้เขาจะได้ไปเรียนรู้
ครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องดูผีเสื้อเนี่ยคือเอาจริงๆในกรุงเทพเราเดี๋ยวนี้ผีเสื้อหาดูยาก
เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
มาก
อืม
ไม่เหมือนตอนเราเด็กๆอะเจอบ่อยไปดูในงานได้
ใช่ที่ไปไหนก็เจอใช่
ครับตัวนี้ดูในงานได้แล้วก็มีความรู้ด้วยที่ว่าเราเนี่ยเป็นเรียกว่า ไม่ได้ทำแฟร์อย่างเดียวแล้วกัน
ค่ะ
อืม
พื้นฐานมาจากคนทำคอนเทนต์
อ๋
อ๋อ
ฉะนั้นทุกอย่างทุกเรื่องที่เราคุยเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ตลอดนะ
อ
ครับ
ครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามกิจกรรมอะไรก็ตามทำในบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของช้อปปิ้งนะครับ
ค่ะ
อืม
รับรองว่ามีเยอะมีร้านค้าเยอะมากมายให้ช้อปปิ้งแน่นอน
จุใจแน่นอนจบเรื่องบ้านและสวน
นะจะเป็นเฟอร์นิเจอร์วัสดุก่อสร้างของใช้นะครับ
อา
อืม
งานคราฟต์สวนต้นไม้อะไรเงี้ยมีแน่นอน
เอาอย่างงี้เลยพี่ออยเชิญชวนหน่อยจัดที่ไหนรอบนี้ครับ
ที่ไบเทคบางนาครับวันที่
ครับ
23-31 มีนาคมนี้นะครับเสาร์นี้แล้วนะครับไปได้เลยนะครับ
อืม นี่ยาวๆไปเลยนะครับถึงสิ้นเดือนนะครับจบเรื่องบ้านและสวนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ออย
ได้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชจะมาทำต้มยำกุ้งเดี๋ยวกลับมาดูนะคะแล้วก็เจซ่าจะพาไปชิมเครื่องดื่มกับขนมคลายร้อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพี่บุชนะเขากลับมาจากเชียงรายแล้วกลับเข้าห้องครัวเรียบร้อยวันนี้จะมาทำเมนูสุดฮิตต้มยำกุ้งน้ำข้นจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนไปดูค่ะ
อืม
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมากับเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ มีขั้นตอนในการทำยังไงไปชมกันเลยครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับผมจะใช้เป็นพริกจินดาแห้งนำมาคั่วให้มีกลิ่นหอมนะครับนะคั่วไปสักพักหนึ่งแล้วก็นำมาพักไว้ก่อนครับจากนั้นก็มาจัดการกับตัวจุ้งครับตัวกุ้งแม่น้ำเนี่ยผมสั่งมาแบบตัวใหญ่จุกๆเลยทุกคนเราก็จะตัดขาตัดตัวกล้ามออกให้หมดนะครับใช้กรรไกรทำครัวครับตัดเปลือกเลาะเอาเส้นดำกลางหลังออกครับแม่จากนั้นนะครับก็ถึงขั้นตอนในการปรุงน้ำกันแล้วน้ำเดือดนะครับใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะใส่เครื่องแบบเยอะๆเลยจะได้กลิ่นหอมครับตามด้วยหอมแดงตามด้วยรากผักชีครับเกลือป่นอีกสักหน่อยไม่อร่อยก็แย่แล้วครับเครื่องแน่นขนาดนี้นะครับทุกคนไม่พอครับตามด้วยเห็ดฟางแล้วก็เอาพริกจินดาแห้งที่คั่วไว้เมื่อกี้นะครับมาตำคู่กับพริกขี้หนูสดครับผมยิ่งพริกแห้งเจอพริกสดนะครับยิ่งฟินครับเบบีอ่ะต้มต่อนะครับผมให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันแล้วก็ตามด้วยกุ้งแม่น้ำที่เราล้างทำความสะอาดเอาเส้นดำกลางหลังออกแล้วนำมาจัดเรียงได้เลยครับณจุดนี้ผมว่าหม้อผมเล็กไปแล้วนะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาครับและแทนที่จะใช้นมสดใช่ไหมครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิแทนก็จะยิ่งเข้มข้นหอมมันแต่งรสเพิ่มด้วยน้ำพริกเผาครับอย่าลืมใส่ตัวน้ำมันเขาด้วยนะแดงๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีปกติครับ โอ้โหน่าทานใช่ไหมล่ะครับทุกคนปิดเตาแล้วก็บีบมะนาวใส่สักหน่อยครับเปรี้ยวๆปรุงรสตามใจชอบนะครับแล้วก็ถึงเวลาเสิร์ฟได้แล้วครับผมรสชาติของเขาเนี่ยอร่อยเข้มข้นหอมมันแล้วก็หอมเครื่องต้มยำใครจะกินเนื้อก็กินไปนะครับแต่ผมเนี่ยขอเลาะที่หัวก่อนเลยครับมันกุ้งแบบเน้นๆลองไปทำกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
อื้อฮือดูแซ่บมากเลยเนาะแล้วมีเคล็ดลับดีๆด้วยคือบีบมะนาวตอนท้าย
โอ้ ใช่ เออ
มันจะได้ไม่ขม
นี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยบอกเลยเป็นเคล็ดลับพิเศษครับผมรวมถึงฮะเจซ่าไม่แพ้กันครับจะพาเราไปทานขนมแล้วก็เครื่องดื่มคลายร้อนจะน่าทานขนาดไหนไปชมเลยครับ
อืม
เจซ่าพาแซบ
สดชื่นมากยามบ่ายๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับเจซ่าพาแซบจ้ะ <laughs> ร้อนๆคลายร้อนด้วยน้ำมะพร้าวเจ้าดังนะจ๊ะ สดชื่นมากๆเลยจ้ะกับเจ้านี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรจ้า
ชื่อบิ่งค่ะ
จากแบรนด์
พุตต้าออร์แกนิกค่ะ
พุตต้าพุตต้าคือทำไมต้องพุตต้า
เป็นพุดดิ้งของคุณตาค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าพุตต้าค่ะ
ที่นี่ก็จะมีพุดดิ้ง มีขนม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีน้ำมะพร้าวใช้น้ำมะพร้าวที่ไหน
ใช่ค่ะ เป็นของบ้านแพ้วค่ะ
อ๋อ ก็เรียกว่าวัตถุดิบหลักเลยของพุตต้าคือ
ใช่ น้ำ
มะพร้าวจากบ้านพร้าว
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
ไม่ได้ใส่จริงๆค่ะ
เธอต้องกล้าสาบานนะ
<laughs> ไม่ได้ใส่จริงๆค่ะ
เพราะมันหวานชื่นใจมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะมาดูซิ มีน้ำมะพร้าวนะ และในถ้วยๆนี่คืออะไรลูก
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวพุดดิ้งของเราเลยค่ะ จะเป็นพุดดิ้งเนื้อเนียนนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในจะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ด้วยค่ะ
อุ้ยมีเนื้อมะพร้าวเต็มถ้วยเลย
ใช่ค่ะ ให้จุกๆไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมอร่อยตาโต <laughs> บอกให้ หอมมากหวานน้อย เนื้อมะพร้าว กำลังดีความอ่อนของเขาอะโอเค แล้วมีอะไรอีกมีเยอะแยะเลยอะอันนี้น่ากินมาก อันนี้อะไรลูก
ตัวนี้จะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ ก็คือจะเป็นเนื้อเค้กค่ะ แล้วก็จะคาดด้วยตัวครีมสดค่ะ แล้วก็ข้างบนจะราดด้วยซอสมะพร้าวอ่อนค่ะ
อันนี้เจ๊จอง <laughs> เจ๊สายหวานสายเค้กอันนี้เจ๊ชอบ แล้วก็ยังมีนี่ อันนี้อะไรลูกเขียวๆเนี่ย
อันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนลาวาค่ะ ข้างในจะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็จะมี2รสชาติค่ะ จะมีวานิลาค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไส้ใบเตยค่ะ
อ๋อมีให้เลือกด้วย คือข้างในก็จะเป็นมะพร้าว
ใช่
ลาวาเยอะๆจุกๆแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เจ๊ขอชิมนะคุณผู้ชมขออนุญาตนะ แป้งนุ่มมาก
ใช่ค่ะ
กัดไปปุ๊บเจอไส้มะพร้าวจุกๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เจ๊ให้เฮ้ยเจ๊ให้ลด
ตัวนี้จะเป็น slushy นมมะพร้าวอ่อนค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ จะเป็นtexture จะเนียนค่ะ คล้ายๆ Slurpee ค่ะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งค่ะ จะมีเป็นบุกไข่มุกค่ะ ที่เป็นแคลต่ำค่ะ แล้วก็จะมี top ด้วย almond crumble ค่ะ แล้วก็โกโก้ flake ค่ะ
พูดกันง่ายๆก็คือ น้ำมะพร้าวที่มีนมแล้วก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเย็นๆ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็มีท็อปปิ้งกรุบๆให้ได้เคี้ยว
ใช่ค่ะ
หวานน้อยไขมันต่ำตัวนี้ดี
ใช่ค่ะ
ชื่นใจโน่นโน่นโน่นตรงเธออะไรอ่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น gift set ของเราค่ะสำหรับท่านไหนที่แบบหาของฝากนะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 เซตค่ะ จะเป็น ตัวพุดดิ้งมะพร้าวค่ะ 9 ถ้วยค่ะ 650 บาท แล้วก็จะมีเป็นตัวชิฟฟ่อนค่ะ 9 ชิ้น 790 บาทค่ะ ส่วนตรงนั้นก็คือจะเป็นกล่องเล็กค่ะสำหรับท่านไหนที่แบบซื้อทานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กล้องเล็ก
4 ชิ้น 300 บาทค่ะ
มี
สำหรับแฟนๆ ของเจซ่าพาแซบนะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ 3 ขวด100นะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวพุดดิ้งมะพร้าวค่ะ
นี่นะ
พิเศษสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 10 ถ้วยแถม 1 ถ้วยค่ะ
คราวนี้ถ้าจะซื้อ ที่ไหนอะไรยังไงบอกสิ
เรามีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาแรกจะเป็นสาขาซอยอารีสัมพันธ์ 8 ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็สาขาที่ 2 ค่ะ จะเป็น G Tower ค่ะ อยู่ติดกับเซ็นทรัลพระราม 9 เลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งผ่าน Line Man กับ Robinhood ได้ @PuttaOrganic ค่ะ
มะพร้าวแท้ๆจากบ้านแพ้วรับประกันจากร้านนี้เจ๊ให้แซ่บแซ่บแซ่บไปเลยจ้าพี่น้ำฝนน้องป๊อปปี้รับสักขวดไหมจ้า
โอ้โฮได้สักขวดจะดีมากเลยครับเจซ่าอยากทานเลยเห็นแล้วอยากทานเลยอะ
อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรเช็ดน้ำลายก่อนแต่ว่า
อืมเดี๋ยวก็สั่งซื้อเอาก็ได้อะ
อันนี้ได้แน่นอนคือคุณผู้ชมได้ดูแน่นอนพรุ่งนี้ค่ะแซ่บเช็คอินค่ะคุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมไปดูชมพูพันทิพย์
เออ
สวยไหมเหมือนซากุระเมืองไทยอ่ะแล้วเขาออกดอกแค่ปีละครั้งเดียวเท่านั้น
สวยมาก ใช่ ต้องบอกเลยว่านี่สวยจริงๆนะดูสิโอ้โฮเราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะเพราะตอนเนี้ยเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะ
ใช่เพราะเขามีแค่ช่วงเดียวจริงๆ
เออ ใช่แล้วล่ะครับผมนี่ทุ่งทานตะวันผมไปกระโดดไม่รู้ทำอะไรตรงนั้นนะครับแต่มีความสุขมาก
โอ๊ย อากาศดูดีมาก
ใช่รวมถึงนี่ฮะที่กำแพงแสนครับโอ้โฮคุณบุชกับคุณแพมพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วดูสิมีเมนูซีฟูดอีกมากมายเลยน่าทานมาก
โอ้โฮ อุ๊ยทำไมกุ้งใหญ่ขนาดนั้น
นั่นน่ะสิฮะแหม้
โอ น่ากินจังเลย
รวมถึงฮะวันเสาร์นี้แล้วครับผมต้องพูดเลยนี่ฮะที่เราใส่เสื้ออยู่งานบอลช่อง3ครับโอ้โห
ค่ะ
บอกว่ามีการเตะบอลใช่ไหมฮะช่วงพักเบรกก็จะมีการแสดงโชว์จากเหล่านักแสดงช่อง3บอกเลยว่าไม่ไปถือว่าพลาดครับ
คุณก็ไปด้วย
ผมก็ไปด้วย
อ๋อไปโดนเขาเตะ
ไปเตะบอลสิพี่ฝน
อ๋อไปเตะบอลอะ
ไปดูเขาเตะทำไมล่ะ
<chuckles> ส่วนเย็นนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมดูนะคะเว้าวอนรักค่ะแล้วก็ค่ำนี้กับมือปราบมหาอุดเย็นนี้
แหม ค่ำคืนนี้เลย
ค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้ต้องติดตามชมนะครับผม
ตอนสุดท้าย
ใช่แล้วล่ะฮะจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า